ข้อเข่าไม่ดีออกกำลังกายได้หรือไม่ ใครที่มีปัญหาข้อเข่าจนรบกวนชีวิตประจำวัน ต้องดูคลิปนี้เลย ข้อเข่าไม่ดีออกกำลังกายได้หรือไม่ จริง ๆ แล้วเนี่ยออกกำลังกายได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีการขยับกล้ามเนื้อส่วนนั้นเลยเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนนั้นก็จะยิ่งอ่อนแอลง วันนี้เราจะมาแชร์วิธีออกกำลังกายที่ช่วยถนอมข้อเข่ากัน ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง. ว่ายน้ำการว่ายน้ำเนี่ยเป็นวิธีออกกำลังกายที่ทำให้เราได้บริหารทุกส่วนของร่างกาย และยังทำให้ข้อเข่าได้รับน้ำหนักน้อย อีกทั้งยังช่วยบริหารข้อต่ออีกด้วยสำหรับท่าที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าคือท่าฟรีสไตล์และกรรเชียงนั่นเองครับ สอง. การปั่นจักรยาน การปั่นจักรยานเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาไปจนถึงกล้ามเนื้อส่วนสะโพกนั่นเองครับ จึงเป็นวิธีที่ปลอดภัยสำหรับคนข้อเข่าไม่ดี ซึ่งสามารถเลือกปั่นได้แบบปกติ หรือแบบมีพนักพิงได้เลยครับ สาม. การเดินเร็วเป็นวิธีการออกกำลังกายที่ไม่ทำให้ข้อเข่าเนี่ยได้รับน้ำหนักมากจนเกินไป อีกทั้งยังช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อบริเวณข้อเข่า โดยเราสามารถแบ่งเวลาในการทำได้นะครับสำหรับมือใหม่ควรเริ่มจากวันละ ห้าถึงสิบ นาทีต่อหนึ่งครั้ง จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มเวลาให้มากขึ้นครับ การเลือกสถานที่เนี่ยก็สำคัญนะครับ ควรเลือกเดินบนลู่วิ่งเพื่อช่วยลดแรงกดมาที่ข้อเข่านั่นเองสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยเรื่องเข่า แนะนำให้ทานตัวนี้เลยครับ Shark Cartilage Collagen Type ทู และขมิ้นชันครับ แล้วมาเจอกันที่ TOPS VITA ใน TOPS มากกว่า เก้าสิบ สาขาทั่วไทย